ผมนายแพทย์อเนกมุ่งอ้อมกลางรองอธิบดีกรมควบคุมโรค เด็กอายุ ห้าถึงสิบสี่ ปีจมน้ำเสียชีวิตเฉลี่ยปีละ สี่ร้อย คน สาเหตุที่พบบ่อยในวัยเรียน คือชวนกันไปเล่นน้ำเป็นกลุ่มเมื่อเห็นเพื่อนตกน้ำมักกระโดดช่วยทันทีและถูกกอดรัดจมน้ำไปพร้อมกัน การป้องกันในเด็กวัยเรียนเน้นยับยั้งชั่งใจเอาตัวให้รอดและช่วยให้เป็น ง่ายๆสามคำจำให้ขึ้นใจสำหรับเด็กวัยเรียนตะโกน โยนและยื่นสามคำที่จำง่ายๆสำหรับเด็กไทยในช่วงวัยเรียน ขอบคุณครับ